สวัสดีครับ เจอกับผมเจนนะครับมื้อนี้ พามาเบิงอัปเดตกระต่ายนะครับ เหลือ2ตัวนะครับ นี่ครับอ้วนๆเลยครับ <laughs> นี่ครับผม อ้วนๆเลยนะครับ ตัวเมียครับตัวนี้ ตัวเมีย ไม่ค่อยชัดวันไหนนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนี่ครับผม เหลือ2ตัวนะครับ ที่เหลือซ้ำนี้คือตัวที่ เพิ่น นี่คือเพิ่นบ่สมบูรณ์นะครับ เลยตายไปนะครับ นี่พ่อนะครับ นี่ คุณพ่อเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นกัดขนจนเหี่ยนไปเลยนะครับ นี่ครับผม เหี่ยนเบิดเลย <laughs> นี่ครับผม นี่ลูก รุ่นก่อนนี่ครับ เหลือ3ตัวเอาให้น้องไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นขาวดำนะครับ สอดมาได้ยังไงนะครับ <laughs> ส่วนอาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดก็จะมีหญ้านำนะครับ นี่ครับ บ่ทันได้กวดขี้เลยครับ นี่กำลังกินหญ้าเลยนะครับ ครับผม นี่ครับ น้ำผมก็จะให้เป็นใน ถังหน่อยแบบนี้นะครับ น้ำนี่เป็นคอกอนุบาลเพิ่นนะครับ นี่ครับ เพิ่นใหญ่แล้วก็เลยออกมาไว้ข้างนอกครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นอีกรอบ นี่ครับ เบิ่งชัดๆ โอ้ยอ้วนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้วนๆเลย น่ะ ดื้อๆครับ ดื้อ น่าจะเป็นตัวเมียทั้งสองนะครับ นี่ครับ ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ